อ่าบวกแปดสามตัว แป๊บ แบบมีตังค์ละนาจามา
อื้อหือละลายซับไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกกูไม่ได้เล่นอยู่แล้ววะโอ้โห
คอเกา
ครับเด็ก
เออตัวละหมื่นเลยนะตัวละหมื่นเลยนะเป็นเธอตัวละหมื่นเลยนะพี่บอกเลย
ๆมาเข้ามา รอก่อนหนึ่งทีครับ
ไม่
เฮ้ยเริ่มทีโอเฮอร์เดส
แตก
โอ้ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรครับไอ้เหี้ยเอ้ยแตกว่ะ
แล้วมีหลายตัวมีหลายตัวมีสองตัวมีสองตัว
เออครั้งแรกในชีวิตนะครับเด็กๆเอาเอาหลายๆตัวดีกว่าเนาะ
เออ
แม่งตัวเดียวแม่งขยะว่ะโอ้โหหลอดเดียวอ่ามันเป็นใจว่ะเฮียเป็นใจกูพอดีเลยนะไอ้เฮียน่ะ
ใจมึงแตก
อ่าอะไรนะได้ครับแต่กูตัวสองหมื่นล้านครับ
ไม่มีหรอกมันไม่มีหรอก
มันมีครับบวกแปดวอลเกอร์
ไม่มีหรอก มันไม่มี มึงแตก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันยากจังวะ
ไปหมื่นกว่าล้าน
อะไร เดี๋ยวดูครับมาจัดแม่งเลยไอ้เหี้ยมึงจะแตกหมดไม่ได้นะ
<laughs>
สองหมื่นวะโอ้ย
ได้อยู่นะ
อันนี้รอนขอหนึ่ง
มันมันมันอาจจะไม่ติดก็ได้
ติดแล้วเพื่อนต้องติดอ่ะสองเออไป
ครับฮะชับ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 ฮะ
ไอ้เหี้ยทีมล่มจมว่ะ
รีบหายหมดเลยอ่ะ
โอ้ช่างแม่งเกมขยะไอ้เหี้ย
จ่าไปดูทีม